อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ
พระกิ่งจอมสุรินทร์ ปี พ.ศ. 2513 จุดประสงค์ในการจัดสร้างพระเครื่องชุดนี้เพื่อสมทบทุนในการจัดสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐาน ณ ภูเขาสวาย จังหวัดสุรินทร์ คณะกรรมการผู้จัดสร้างได้จัดพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ ณ พระอุโบสถวัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์ เมื่อปี พ.ศ. 2513 และยังมีพระเกจิคณาจารย์สายหลวงปู่มั่นร่วมทำการปลุกเสกให้ พระชัยวัฒน์วาสนา พระสมเด็จสังฆราชวาส วัดราชบพิธ 90 พระชันษา ปี พ.ศ. 2531 พิธีการจัดสร้างพระกิ่งและพระชัยวัฒน์ฉลองอายุ 90 พรรษา มีพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ โดยเชิญพระเกจิคณาจารย์ร่วมปลุกเสกอย่างมากมาย มีทั้งพระเกจิสายกรรมฐานหลวงปู่มั่น และพระเกจิเรืองวิทยาคมในยุคนั้น ออกแบบและแกะแม่พิมพ์โดยช่างเกษมมงคลเจริญ พระกิ่งวัดราชบพิธ ปี พ.ศ. 2513 พระชัยวัฒน์จปร ปี พ.ศ. 2513 จัดสร้างโดยวัดราชบพิธ ในวาระครบรอบ100 ปี การจัดสร้างวัดราชบพิธ ถือเป็นงานพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากๆของวัดราชบพิธ นับตั้งแต่ปี พ.ศ. 2481 พิธีนี้ถือเป็นงานใหญ่ที่สุดของวัดราชบพิธ ประกอบพิธีปลุกเสกถึง 3 ครั้ง พิธีมหาพุทธาภิเษก 3 วัน 3 คืน โดยพระเกจิคณาจารย์ 108 รูป พระกิ่งพุทธบุพพาภิมงคล ภปร วัดบุพพาราม จังหวัดเชียงใหม่ ปี พ.ศ. 2519 พระเครื่องชุดนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จราชดำเนินเททองหล่อ โดยมีพระเกจิและครูบาสายเหนือ ร่วมทำการนั่งปรกปลุกเสกอย่างมากมาย อาทิเช่น หลวงพ่อสิม วัดถ้ำผาป่อง ครูบาอินผา วัดเชียงมั่น ครูบาคำบัน วัดหม้อคำดวง เป็นต้น พระพุทธแก้วสารพัดนึกรุ่นแรก หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน ปีพ.ศ. 2538 พระพุทธแก้วสารพัดนึก เป็นพระพุทธรูปเชียงแสนทรงเครื่องสิงห์สาม ประยุกต์ธราวดีกับลพบุรี พระเครื่องชุดนี้มีการจัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2538 ในเวลา 8:49 น.ตรงกับวันแรม 14 ค่ำเดือน 2 ซึ่งถือเป็นฤกษ์งามยามดี เรียกว่าเพชรฤกษ์ และปลุกเสกโดยหลวงพ่อจรัญแห่งวัดอัมพวัน พระกิ่งปรมานุชิต ชิโนรส วัดพระเชตุพน ปีพ.ศ. 2533 พระเครื่องชุดนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงกรุณาโปรดเกล้าเสด็จเททองหล่อ และประกอบพิธีพุทธาภิเษกและชัยมงคลภิเษก ณ พระอุโบสถวัดเชตุพน เมื่อในวันที่ 9 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2533 พร้อมด้วยพระเกจิคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณ ร่วมทำการปลุกเสกอีก 64 รูป อาทิเช่น หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญ หลวงพ่อไสววัดปีดาราม เป็นต้น พระกิ่งปรมานุชิต เจ้าคุณเจียวัดโพท่าเตียน ปีพ.ศ. 2498 พระกิ่งรุ่นนี้ถือว่าเป็นพระกิ่งยอดนิยมและแสวงหายากอีกหนึ่งรุ่นของวงการพระเครื่องมาแต่ช้านาน และฤกษ์ในการจัดสร้างดีมาก ในวันมหาสิทธิโชค เริ่มพิธีเสาห้า ประกอบพิธีเททอง โดยมีพระเกจิปลุกเสกเป็นอย่างดี เป็นพระสังฆราชถึง 4 พระองค์ และพระเกจิคณาจารย์มากกว่า 118 รูป พระกิ่งพุทโธ อรหัง หลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปั๋ง ปีพ.ศ. 2519 พระเครื่องชุดนี้จัดสร้างโดยร้อยตรีมงคลชัยทัศน์ และร้านทองวิสรุตวนิช โดยขอให้คุณนิดพงษ์รัตดา เป็นผู้ประสานงานในการดำเนินจัดสร้าง เมื่อจัดสร้างเสร็จแล้ว นำพระเครื่องชุดนี้ไปถวายให้หลวงปู่แหวน แห่งวัดดอยแม่ปั๋ง ทำการอธิษฐานปลุกเสกให้ พระชัยวัฒน์พุทธวิชิตมาร วัดท่าเกวียน จังหวัดฉะเชิงเทรา ปีพ.ศ.
2514 พระกริ่งพระชัยวัฒน์รุ่นนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วัดมงกุฎกษัตริยาราม ทรงถวายพระนามอันเป็นมหามงคลว่า พระพุทธวิชิตมารประธานสันติสุข สวัสดี ชินสี ธรรมประพิษ รายนามพระเกจิร่วมปลุกเสกถึง 108 รูป อาทิเช่น หลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ และหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเป็นต้น พระชัยวัฒน์ นวปทุม ภปร วัดปทุมวนาราม ปีพ.ศ. 2535 พระเครื่องชุดนี้จัดสร้างโดยสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช เพื่อหาทุนในการจัดสร้างศาลาพระราชศรัทธา ณ วัดปทุมวนาราม และมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 10 รูปเจริญพุทธมนต์ รายการพุทธสยาม Channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอจากทางรายการ